ครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับเนาะ มื้อนี้ปลาไหลกับว่างลุ้นเลขกัน สรุปแล้วเลขปลาไหลกับเขาตั้งแต่ เลขวิ่งนะครับเด้อให้วิ่ง4ก็วิ่ง4ก็วิ่ง9ก็เขาทั้ง4ทั้ง9นะครับเนาะแต่เลขจับคู่มันก็บ่เข้า ก็เลยให้เห็นว่าเลขเจ้าของเนี่ยมันเข้าทั้งเขาวิ่งทั้งบนทั้งล่างก็เลยอัดคลิปเล่นๆลองเบิ่ง เพื่อปล่อยเป็นแนวทางสำหรับบุคคลใดที่เป็นยังสนใจในเลขปลาไหลนะครับเนาะ ก็งวดวันที่30ธันวาคมนี่แหละครับนะครับ เลขก็ออกแค่ เลขวิ่งบน4เลขล่างนั่น9ครับแต่ว่ากันเลขล่าง9นี่ปลาไหลก็ หาตัวจับคู่บ่ได้ก็เลยซื้อก็เลยพลาดนะครับนะปลาไหลเน้นมาที่95ก็ถือว่าพลาด ตัวบนนี่มันเป็นเลข3ตัวกับ4คือ476 476นี่ก็เข้าแค่4นะครับนะก็ถือว่าพลาดมิฉะนั้น ก็เลยอยากอัดคลิปลงเพื่อเป็นแนวทางอีกก็คือลงไว้เป็นหลักฐานนั่นละว่าเลขเจ้าของเนี่ยเลขวิ่งมันเข้านะครับเนาะก็เลยอยากอัดให้กับ FC ผู้ที่ติดตามปลาไหล มื้อนี้ปลาไหลนอนเล่นอยู่ก็เลยอยากอัดคลิปเล่นๆลงใน YouTube เล่นๆซื่อๆดอกสำหรับเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับนะ วันนี้ปลาไหลคำนวณได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือ บนนี่ ปลาไหลวิ่งไว้ที่3ครับ ไว้ที่3แล้วก็ มันออก5 5 4 4ครับ วิ่งไว้ที่5ครับโอ้วิ่งไว้ที่3กับ9ครับวิ่งที่3กับ9บนวิ่งไว้ที่3กับ9เด้อครับเด้อ จับคู่ให้ก็คือบนนี่ก็คือ3993นะครับเด้อ แล้วก็เลขล่างอีกก็จับ ก็เลขวิ่งเขาอยู่คือกัน เลขล่างงวดที่แล้วก็ วิ่งมาที่9กับเขาเนาะครับเนาะ งวดนี้ไอ้งวดนี้มันออกก็คือออก89ซึ่งมันเข้าที่9นะครับเนาะ แล้วที่ดีผมเอาตัวเนี่ยตัวเลขล่างนี่ มาคำนวณมึงแล้ว ก็ได้ที่3คือกันครับล่างนี่ผมไงวิ่ง3แต่ว่าตัววิ่ง3ดิผมยังหาคู่บ่ทันได้เลยครับเด้อ บนผมก็คำนวณได้3กับ9ล่างผมก็คำนวณได้3คือเก่าครับมิฉะนั้นบนนี่ผมเน้นให้เป็นว่า3993ครับเลขตัวเดียว3993แต่ว่าเลขล่างนี่ก็คือ3สิเป็น3หยังเนี่ยโค้งสุดท้ายถ้ามีโอกาสปลาไหลสิจับคู่ให้นะครับเด้อ ปรากฏว่าของกันยังจับคู่ผิดงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้วิ่ง3ครับบนล่าง 39 ครับ นะครับเนาะสำหรับ FC ทุกๆคนหรือว่าคนที่ติดตามป๋าหลายนะครับเนาะเอาไว้ทาเบิ้งงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 นะครับนะ วิ่งให้ก้อนหมูเลยสำหรับเลขสูตรนะครับเนาะแล้วก็เสียวเลข สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นองค์ประกอบว่าเลข39ในงวดหน้ามันจะมาบ่ วิ่ง 3 กับ 9 ครับ บนล่างล่างวิ่ง 3 บนวิ่ง 3 กับ 9 ครับ จับคู่คือ 39 เลยนะครับเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดหน้านะครับเด้อสำหรับผู้ที่โชคดีในงวดนี้ก็ ขอแสดงความยินดีนำ สวัสดีครับ